เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนาตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่นแนวมุง่งตรงถอนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนนะลูกนะไอนางขัดสมาริได้เอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวาจลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆพอสบายสบาย อย่าให้เปลือกตาปิดสนิทเกินไปนะจ๊ะปลือกตานิดๆนะจ๊ะสบอยสบายแล้วก็ผ่อนคลายคลามเน้อทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าผ่อนคลายสบาย ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์พองใสไรกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะทำใจให้ลงโลง่วงวง่างวกุนกลว,ว่งอยู่ภายใน ใจไม่ให้ติดอะไรเลยทั้งเรื่องคนสัตว์สิ่งของเรื่องที่ผ่านมาในอดีตในเรื่องที่ยังมาไม่ถึงเนี่ยอนาคตให้ปลดให้ปล่อยให้วางทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็ผ่อนคลายแต่งร่างกายและจิตใจต้องผ่อนคลายนะลุงนะแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆอยู่ที่ศซนกลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะประมอนอยู่ในกลางท้องตรงนั้นนะจ๊ะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญที่ดีโโดยเนี่ยที่จะต้องนำใจกลับเข้ามาหยุดนิ่งหยุดภายใน เรา,าไปทำหน่งเดียวที่พระสมมอสมุจ้าทุกพระองค์นาประสงคไหพระองค์ไม่ท่วนไม่มีเว้เลยแม้แต่พระองค์เดียวเนี่ยที่ใจของท่านจะมาหยุดหนึ่งหนึ่งเนงนุ่มๆนมอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะเมื่อท่านเบืออ่อหนายชีวิตการเวียนว่ายแต่เกิดในสังสารวัฏ ถังทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็นิ่งอย่างเดียวเนื้อเลือดใจแห้งเหือดหายไปเลืแต่กระดูกหนังช่างมันทั้งนิ่งใจหยุดนิ่งนิ่งในส่วนกายตอนที่เจ็ดตรงนี้แหละพอถูกส่วนก็ตกศู์เข้าไปสู่ภายใน คือใจมันหลุดจากลายยาวจากความยึดมั่นถึงมั่นทั้งปวงแล้วก็ตกศูนย์คือเคลื่อนก็ไปสู่ภายในแล้วก็จะมีดวงธรรมลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆบังเกิดขึ้นอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางขนาดพระจันทร์ในคืนวันเป็นอย่างใหญ่ขนาดพระจินท์ยามเทียงวันหรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะแล้วแต่กำลังบาร,รมีที่ไม่เท่ากันบังเกิดขึ้นที่ศซลลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ เป็นดวงใสๆเหมือนกับเพชรที่จรนัยแล้วเนี่ยไม่มีตำหนิเลยกลมรอบตัวสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันบังเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละธรรมนี้เป็นธรรมดวงแรก คือความบริสุทธิ์แรกของใจที่มาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์สุขที่ไม่มีประมาณความบริสุทธิ์ของใจที่เลกลี้ยกลาจากอุปกิเลตทั้งหลายมลทินของใจในวรร้าหรือเรื่องโลกภายนอก สิ่งหมดนิ่งใสบริสุทธิ์แล้วใจทั้งการน,นิ่งอย่างเดียวในกลางดวงใสๆที่เรียกว่าดวงธรรม,มอนุปัสนาสิปทานหรือดวงปฐมมรรคเป็นจุดเบื้องต้นที่จะไปสู่การหลุดพ้นเบื้องต้นในการดิบลุมรรคผลนิพพาน บื้องต้นในการบรรลุอนุตตรสัมมาสัมปทิญานเป็นพระสมมาสัมพุทธเจ้านิ่งตรงกลางดวงปฐมมัคพระถูกส่วนใจก็เคลื่อนกับไปสู่ภายในในเวลาเดียวกันดวงปฐมมัคก,ก็ขยายกว้างออกไปเป็นดวงธรรมที่ขยาย วางไปทุกทิศท,ทุกทางเลยแล้วใจทั้งับเคลื่อนกับไปสู่ภายในได้เห็นสิ่งที่มีอยู่แล้วภายในในกลางดวงปฐมมัคก็เข้าถึงดวงศีลในกลางดวงศีลก็จะมีดวงสมาธิ กลางดวงสมาธิก็มีดวงปัญญากลางดวงปัญญาก็มีดวงวิมุตติกลางดวงวิมุตติก็มีดวงวิมุตติญาณทัตสณะพุทธพามาตรงกลางที่ใสสะอาดละเอียดบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปตามลำดับซ้อนๆกันอยู่ภายใน ที่เรียกว่าเห็นธรรมในธรรมซ,น,ซนกันอยู่แล้วก็จะเข้าถึงกายภายในที่ซ,น,ซนกันอยู่ภายในเป็นชั้นๆเข้าไปตั้งแต่กายมนันละเอียดซอนอยู่ในกลางโดยมุติญาณตสนะเห็นตัวเองซอนอยู่ ท่านก็น,นิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนะี่ยแล้วก็เห็นเป็น,นชั้นๆอย่างนี้ข้ไปเห็นกายต่างๆที่ละเอียดประณีตเพิ่มขึ้นเป็นชีวิตภายในที่ละเอียดลุ่มลึกไปตามลำดับผ่านกายที่พรมรลุพภมกระทั่งหนึ่งกายธรรมกายธรรมกุฏภู กายธรรมโสดามันกายธรรมปสิกิตาามีกายธรรมพระนาคามีกระทั่งถึงกายธรรมบอรหัตนาตักยี่สิบบอสงยี่สิบบอเกตดอกบัวตูมใสบริสุทธิ์ใสเกินความใสใดๆทั้งสิ้นงามไม่มีทิติเลย ทุกกายอยู่ในอริยบทของสมาธิกายสุดท้ายคือกายที่หลุดพ้นจากกิเลสอสวะที่พยามามมังคับบัญชาให้เวีนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏเกิดแบบผู้ที่ไม่รู้อะไรเลยไม่รู้แม้กระทั่งว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรเลย แม้รู้ว่าเรายังไม่รู้อะไรเลยก็ยังไม่รู้วิธีทางที่จะหลดจากความไม่รู้นี้ไปสู่ความรู้แจ้งเห็นจริงในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตเวราะันสรรพสัตว์ทั้งหลายจึงเวียนว่ายได้เกิดอยู่ในสังสารวัฏอย่างพู้ไมีรู้นะี่ย เมือนต่าตาบอดสี่เยืนว่าอยู่ในทะเลก็จะมีแต่ความทุกข์ทรมอนของชีวิตได้เจอมรสุมของชีวิตในทุกๆรูปแบบตแต่การเกิดแก่เจ็บตอยพดัดพลาดจากสิ่งที่รักประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักปรารถนาสิ่งไรไม่ได้สิ่งนั้นเป็นต้น แล้วก็เกิดความโศกเศร้าเสียใจครับแกนใจล่ำพิไลลำพันอะไรต่างๆเหล่านี้แถมมีกฎแห่งกรรม,มรบ,บังคับอัญญาญาอีกจะทำอะไรนิดอะไรไหนแต่ความคิดคำพูดการกระทำล้วนอยู่ในกรอบวิชาของพยามา้งสิ้น,นเอากดแห่งกรรมมาบังคับอัญญาเอาไว้ มีกฎแห่งไตรลักอีกเคยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นต้นแล้วก็กฎเกณฑ์นน่งางใดอีกมากมายกายกองเพราะฉะนั้นชีวิตในสังสารวัฏนี้จึงเป็นทุกข์อย่างยิ่งฉะนั้นพอเบื่อหน่ายใจก็จะคลายความผูกพันยึดมั่นถึงมั่น ในสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายดังกลา่าวจากการเน่งอย่างเดียวจนกระทั่งเกาถึงดวงธรรมกายในกายและถึงกายธรรมรหัตผลกายธรรมอรหันตสมมรสมุธิเจ้าเป็นพระสมมาสมุทิเจ้าแต้เดยพระมหากรุณา สงสารสรรพสัตว์ทั้งหลายทา่านกระำสิ่งที่ท่านได้รู้ได้เห็นนี้เนี่มาสั่งสอนแก่มนุษย์เทวดาทั้งหลายผู้มีบุญตามกำลังแห่งบรมีที่ได้สั่งสมมาและข็มีผู้ได้ปฏิบัติตามได้บรรลุธรรมตามพระองค์ท่าน เป็นจำนวนมากตามกาลังแห่งบรมีตั้งแต่เป็นพระอระหันต์เป็นพระอนาคามีเป็นพระสกิทาคามีเป็นพระโสดาบันเป็นโคตรภูบุคคลที่มีพระตนตรัยเป็นทติพึ่งอยู่ภายในเห็นชัดใสจำอยู่ตลอดเวลา ทั้งหลับตาลืมตาที่กลลังกายมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจน้อยลงมาก็เข้าถึงสมาบัตแปอรลปรานสี่หลุปรารสี่ไล่เลื่อยลงมาเลยจนกระทั่งมาเป็นกัลยาณชนโพมีศินมีธรรมเป็นคนดีที่โลกต้องการ ปฏิบติปฏิบัติชอบตามกำลังแห่งเครือหัดอย่างนั้นกำลังสังพระองค์จึงเป็นประโยชน์สุขต่อมนุษย์และเทวดาทั้งหลายคอยหลุดทุกคนครวมใจประโยชน์นิ่งๆนมนมอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดดังกล่าวนี้นะจ๊ะแล้วก็ ตรึกนึกถึงดวงใสๆคือนึกภาพทางใจเป็นดวงใสๆหรือเพชรใสๆหรือก้อนน้ำแข็งใสๆที่กลมรอบตัวนะจ้าไว้ที่กลางกายกลางท้องของเรา ค่อยอยนึกอย่างเบาเบาส,สบายๆทำใจให้ใสสเย,ย็นเย็นหยัดนิ่งๆน,มนมุ่มๆเบาบาต้องเบาเบาต้องนึกอย่างเบาเบผ่อนคลาย ใหใจสใสใสใจเย็นเย็นพร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งได้บริกรรมภาวนาในใจเบาเๆว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง ให้เสียงคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเราหมืนเป็นเสียงที่มาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์แหล่งแห่งอนุภาพอันไม่มีประมาณผ่านกลางกายของเรากลางท้องแล้วก็กลั่นกายว่าจะใจาเราให้ใส ให้สะอาดให้บริสุทธิ์จนกระทั่งเป็นดวงใสๆเกิดขึ้นอย่างนี้นะจ๊ะสัมมาอรหังสัมมาอรหังตรึกนึกถึงดวงใสอย่างสบายๆสยัมมาอรหัง ภาวนาไปจนกว่าเราไม่อยากจะภาวนาต่อไปอยากหยุดใจนิ่งเฉยๆอย่างสบายสบายห้ใจนิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆสบสายใสๆใจเย็นๆน,นะจ๊ะ ตั้งใจเย็นเย็นอย่าไปตั้งใจจนเกินไปอย่าไปบีบไปเค้นไปเน้นภาพนึกได้แค่ไหนอย่างจะไปสบายก็เอาแค่นั้นไปก่อนนะจ๊ะไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรค่อยๆประคองใจไป เรื่อยๆอ,อย่างสบายๆใจใจที่นิ่งๆนุๆน่มๆเบาๆสบายๆพอนคลายใจเย็นๆหลับตาพิมพิมๆปืิดตาดิดๆิด ต้องสบายในลูกนะต้องผ่อนคลายทำใจนิ่งๆอย่างนุ่มๆเบาๆต้องเบาๆต้องผ่อนคลายกว่านี้อีกตั้งสบายสบาย ตั้งใจใสใสตั้งใจเย็นเย็นค่อยคนึกไปได้อารมณ์สบายอย่างสม่ำเสมอไม่เผลอไปคิดเรื่องอื่นแต่ถ้าเผลอก็ไม่เป็นไรให้กลับมาใหม่ ค่อยๆนึกไปอย่างเบาเาต้องเบาเบาต้องผ่อนคลายทั้งร่างกายและก็ใจิตใจนะจ๊ะถ้าเราผ่อนคลายได้เนี่ยกายก็รู้สึกเบาตัวก็จะโล่งโปร่ง กลวงภายในแล้วก็จะขยายออกไปเนี่ยรู้สึกว่าร่างกายขยายพองโตไปเรื่อยๆใจก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในซึ่งเป็นที่ลงโลว่างๆเหมือนกลางอวากาศลงลง กลางอวากาศโล,งโลง่งใจจะเคลื่อนกันไปเรื่อยๆอย่างสบายๆผ่านทุกสิ่งที่ผุดผ่านมาในกลางกายในกลางที่โล่งว่างๆไม่ว่าจะเป็นดวงใสๆ จะเป็นแสงสว่างก็ดีจะเป็นดวงใสๆก็ดีจะเป็นองค์พระใสๆก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างที่ผุดผ่านมาในกลางกายเนี่ยใจเราจะแล่นผ่านไปเป็นแนวดิ่งตรงไปเลย อย่างนุ่มๆเบาๆสบายผ่อนคลายใจใสๆใจเย็นเย็ๆประคองใจกันไปอย่างนี้นะลูกนะก็ให้ใจนิ่งๆน,นุ่มๆไปเรื่อยๆ